ใครนะครับที่กำลังตามหาเจ้า TOYOTA FORTUNER คันนี้อยู่นะครับ เรียกได้ว่าไมล์ไม่ถึง ห้าหมื่น เลยนะครับผมอ่าเป็นรถที่ใครหลายคนเนี่ยต้องการเรียกว่าเป็นรถไซส์ เอส ยู วี ที่มีความครบครันในหลาย ๆ เรื่องนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยสนนราคาเนี่ยถูกกว่ามือหนึ่งต้องเรียกได้ว่าหลายบาทเลยครับ เพราะคอนเซ็ปต์ของเราก็คือรถสภาพมือหนึ่งแต่ราคามือสองนะครับอ่าผมอยากให้ดูนะครับว่าภายนอกเนี่ยสภาพของรถเนี่ยเรียกได้ว่าดูแลมาอย่างดีนะครับ เป็นที่รู้กันอยู่แล้วครับว่าเจ้าตัว TOYOTA FORTUNER เนี่ยมีการใช้งานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นในการไปเที่ยวแคมปิ้งรถครอบครัวตอบโจทย์ในหลาย ๆ ด้านแน่นอนครับ เราไปชมดูด้านในนะครับว่าเจ้า Toyota คันนี้ภายในเนี่ยสภาพยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะครับผม เรียกได้ว่าเบาะหนังนะครับตัวคอนโซลหรืออะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยสภาพยังใหม่กริบอยู่เลยนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้ากังวลในเรื่องของเอ๊ะเป็นรถมือสองเนี่ยจะมีความกังวลในด้านอะไรหรือเปล่าต้องเรียกว่าทางเราเนี่ยมีรับประกันให้แน่นอนนะครับ การันตีเครื่องเกียร์แล้วก็เครื่องยนต์ให้นะครับ และพิเศษไปกว่านั้นนะครับ ช่วงนี้โปรโมชั่นส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่ พี ซี Car Center ราชพฤกษ์นะครับผม จังหวัดนนทบุรีทำมาจากแคปคลิปนี้นะครับ ติดต่อมารับส่วนลดไปได้เลย